สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับในช่องเล่าเรื่องรถครับช่องที่จะรวบรวมข่าวสารรีวิวการใช้งานจริงและโปรโมชั่นของแต่ละค่ายแต่ละเดือนมาอัปเดตให้ฟังกันครับพอดีมีข่าวที่น่าสนใจครับเพื่อนๆก็เลยอยากมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันครับถึงรถซูเปอร์คาร์จากแบรนด์ฝรั่งเศสที่เป็นที่ใฝ่ฝันของชายไทยหลายคน ย้อนกลับไปครับในยุค 90 ยุคที่ความเร็ว ความแรง ความหรูหราถูกยกระดับขึ้นไปอีกหนึ่งขั้น และนี่คือตำนานที่ถูกปลุกให้ฟื้นคืนชีพอีกครั้ง Bugatti EB110 GT นั่นเอง ในปี 1987 ครับ ผู้ประกอบการชาวอิตาลี ผู้ที่มีวิสัยทัศน์อย่าง โรมาโน อาร์ติโอลีซึ่งชื่อนี้หลายคนคงน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นคนที่นำชื่อเสียงของบูกติกลับมาให้เป็นแบรนด์รถยนต์ระดับตำนานนะครับ มาโลดแล่นกันอีกครั้ง และก็สร้างสรรค์ผลงานชิ้นสำคัญออกมามากมาย รวมไปถึงครับ EB110 GT คันนี้นะครับจะมีการประมูลเกิดขึ้นในเดือนหน้านั่นเอง ซูเปอร์คาร์ที่ล้ำสมัยคันนี้ครับได้รับการพัฒนาจากโรงงาน Bugatti Automobile ที่ทางอาร์ติโอลีเนี่ยเป็นคนก่อตั้งขึ้นมา โดยในตอนนั้นครับได้มีการถูกเขียนบนกระดาษเปล่าโดยมาเชโล กันดินีนั่นเองครับโดยในตอนแรกนั้นนะครับเบเนดินีเนี่ยตั้งใจจะให้รูปร่างของตัวรถเนี่ยเป็นแบบลิ่มแบบวินเทจมากกว่า แต่กลับปรับเปลี่ยนการออกแบบใหม่ครับจนได้รูปลักษณ์ที่เรียบลื่นและทันสมัยขึ้น ซึ่งคงถือเป็นการปฏิวัติวงการมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ Bugatti EB110 GT เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่รถสปอร์ตธรรมดานะครับหรือรถซุปเปอร์คาร์ธรรมดา แต่กลับเป็นผลงานวิศวกรรมชั้นเลิศ ด้วยจำนวนการผลิตนะครับที่มีจำกัดเพียงแค่ 84 คันทั่วโลกเท่านั้นทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่นักสะสมต่างใฝ่ฝันครับและที่พิเศษของรถคันนี้ก็คือถ้าสังเกตเห็นประตูครับเปิดแบบปีกนกได้อีก หรือจะเรียกว่าเปิดแบบกรรไกรก็ได้ นี่ยิ่งสร้างความน่าสนใจของตัวรถให้เหล่านักสะสมอยากครอบครอง หัวใจสำคัญของ Bugatti EB110 GT คันนี้นะครับก็คือเครื่องยนต์ครับ V12 ขนาด 3.5 ลิตรเทอร์โบ ซึ่งเทอร์โบเนี่ยมีถึง 4 ลูกเลยทีเดียวนะครับ และวาล์วครับมี 5 วาล์วต่อสูบทำให้รีดพละกำลังออกมาได้ถึง 560 แรงม้าที่ 8,000 รอบต่อนาที แรงบิดมหาศาลถึง 611 นิวตันเมตรนั่นเองเรียกว่า EB110 คันนี้แตกต่างจากรถซุปเปอร์คาร์รุ่นอื่นบนถนนอย่างสิ้นเชิง และที่สำคัญนะครับสามารถลากรอบไปถึงเส้น redline ที่ 8,500 รอบต่อนาทีได้เช่นกันนะครับพละกำลังนะครับส่งผ่านระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนั่นเอง และระบบขับเคลื่อนครับเป็นแบบ all wheel drive หรือขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองครับ และที่สำคัญครับตัวรถเองเนี่ยยังสามารถทำความเร็วสูงสุดอย่างที่บอกตอนต้นว่าทำลายหลายรายการนั่นก็คือทำความเร็วในยุค 80 ยุค 90 เนี่ยได้ถึง 351 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นับเป็นซูเปอร์คาร์ที่ใช้แชสซีแบบคาร์บอนรุ่นแรกนะครับ ก็ยังถือว่ามากับคุณสมบัติล้ำสมัยมากมาย เทอร์โบเราพูดไปแล้ว เครื่องยนต์ V12 เราพูดไปแล้วนะครับ และเจ้าตัว EB110 คันนี้เนี่ยได้เปิดตัวนะครับครั้งแรกในปารีสฝรั่งเศสนะครับ เพราะว่าแบรนด์เขาก็คือแบรนด์ฝรั่งเศสแต่คนทำเป็นอิตาลีนะ คราวนี้เรามาลองดูสเปคอีกนิดหนึ่ง เราบอกไปแล้วนะ ความเร็วสูงสุดของเขานะครับ เขาคุยไว้ว่าอยู่ที่ 340ถึง343 แต่คันที่ได้เอาไปทดสอบและทำลายสถิติไปถึง 351 กิโลเมตรนั่นเองครับ และ0ถึง100 กิโลเมตรเนี่ยสามารถทำความเร็วได้อยู่ที่ 3.2 ถึง 3.6 วินาทีเลยทีเดียวก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับ และ0ถึง200 ทำเวลาเพียงแค่ 14 วินาทีเท่านั้น นะครับ ก็ถือว่าอลังการงานสร้างเลยนะครับ คราวนี้คันที่เราอยากจะเอามาให้ทุกคนได้ดูและทุกคนเห็นไปตอนนี้นะครับ นี่คือ 1 คันที่จะถูกนำมาประมูลครับ หมายเลขแชสซีของเขาหมายเลข 092 ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจด้วยประวัติที่เราเล่ามานะครับ แต่คันนี้เนี่ยนะครับประวัติของคันนี้ที่เอามาประมูลเนี่ยการผ่านเจ้าของของเขานะครับมาหลากหลายประเทศ เจ้าของคนแรกครับอยู่ที่ประเทศเยอรมันครับมาต่อที่เนเธอร์แลนด์ เดนมาร์ก และล่าสุดครับในสหรัฐอเมริกานี่เองครับ ก็ยิ่งเพิ่มคุณค่านะครับของตัวรถมากขึ้น และอย่างที่เห็นครับตัวรถที่ทุกคนมองดูสภาพนะยังสวยสมบูรณ์กิ้งๆเลยนะครับ ตัวแชสซีเนี่ยอย่างที่บอกไปครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แบบ monocoque นั่นเอง แต่ตัว body ที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะครับเป็นแบบอลูมิเนียมเพื่อในเรื่องของความเบานะครับ อันนี้ถือว่าสุดยอด และระบบของช่วงล่างที่มันวิ่งได้ดีขนาดนี้ก็คือเป็น double wishbone มาให้พร้อมกับ coil spring นั่นเองทั้งหน้าหลังเลยนะครับ ถือว่าโหดมากๆ การเกาะถนนก็จะทำได้ดีนะครับ อันนี้ก็อย่างที่เห็นแล้วนะครับ แล้วก็ระบบดิสเบรกมาให้นะครับ เป็นแบบ 4 pot ใหญ่หน้าหลังเลยนะครับ พร้อมกับระบบ ABS มาให้ ก็ถือว่าคุ้มละนะครับสำหรับคันนี้ และเนี่ยหลายคนอยากรู้ถังน้ำมันคันนี้ครับ อยู่ที่ขนาดที่ 120 ลิตรเลยทีเดียวครับ วิ่งกันยาวๆ แต่ไม่ยาวหรอกครับ เพราะว่าด้วยความที่มันแรงขนาดนี้ เครื่องยนต์ใหญ่ขนาดนี้ วิ่งสักกี่กิโลไม่รู้ ใครอยากรู้ต้องไปประมูลคันนี้มานั่นเองนะครับ และคราวนี้เรามาดูภายในครับ เราจะเห็นแวบๆภายในไม่ได้ถูกถ่ายออกมาเยอะมาก ภายในเนี่ยในตัวของเจ้าตัว EB112 GT เนี่ยเขาขึ้นชื่อว่าไม่ใช่เป็นแค่รถที่แรงแล้วนะครับ ยังเป็นรถที่มีการตกแต่งภายในได้หรู มากๆ มีลายไม้บนแผงหน้าปัด ตัวหนังใช้หนังแท้ แล้วเราจะเห็นนะครับว่าหนังเป็นหนังสีน้ำเงินออกมาสวยงาม เครื่องเสียงที่ให้มาเป็นแบบนากาบิชินะ ในยุคนั้นถือว่าดังแน่ๆในแบรนด์นี้นะครับ ในขณะนี้ Bugatti EB110 GT ปี 1994 คันนี้กำลังจะถูกนำขึ้นประมูลและคาดการณ์ว่าราคาจะอยู่ที่ระหว่าง 1.45 ถึง 1.65 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่จึงเป็นโอกาสอันดีสำหรับนักสะสมที่จะต้องการครอบครองหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการยานยนต์นั่นเองครับ หลังเคยมีการประมูล EB110 Super Sport ในราคาสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 3.16 ล้านเหรียญสหรัฐไปก่อนหน้านี้ ใครที่สนใจก็สามารถมีการประมูลในวันที่ 3 พฤษภาคม 2568 เวลา 2 ทุ่มนะครับ ที่สนามแข่งขันรถยนต์นะครับ Miami International Autodrome นั่นเอง เอาล่ะ เป็นยังไงครับ ข่าวที่เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ย้อนยุคไปในยุคปี 90 กันเลยทีเดียวนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เอ๋และทีมงานเล่าเรื่องรถกันด้วยนะครับ ใครชอบไม่ชอบก็พิมพ์คอมเมนต์มากันนะครับ ก็ถ้าไม่อยากพลาดข่าวดีๆ หรือรถที่เรานำมารีวิวนะครับ เป็นรุ่นไหนอะไรเงี้ย ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราทุกวัน วันนี้ต้องขออนุญาตไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ติดตามกันนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ